การลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากภาคการผลิตไม่ให้กระทบกับสิ่งแวดล้อมมากจนเกินไปเป็นหัวใจสำคัญของการทำเศรษฐกิจในสมัยนี้นะครับล่าสุดทางกระทรวงอุตสาหกรรมก็จับมือกับไจก้าของประเทศญี่ปุ่นร่วมกันพัฒนาเทคโนโลยีในการตรวจวัดรวมไปถึงสกัดกั้นไม่ให้เราปล่อยตัวก๊าซรวมไปถึงสิ่งที่เป็นมลพิษไปสู่ธรรมชาติมากจนเกินไปผ่านหน่วยวัดที่มีประสิทธิภาพครับ เรื่องนี้ทางคุณสมจินต์พิลึกผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่าทางกนอ.ก็สนับสนุนร่วมกันกับทางไจก้าและก็องค์กรที่เกี่ยวข้องให้ประเทศไทยเป็นประเทศกลุ่มแรกในกลุ่มอาเซียนที่นำระบบทำเนียบการปลดปล่อยและเคลื่อนย้ายสารมลพิษหรือ PRTR ที่เป็นฐานข้อมูลที่แสดงชนิดปริมาณของมลพิษที่ปลดปล่อยจากแหล่งกำเนิดสู่สิ่งแวดล้อมทางด้านอากาศดินและก็น้ำเอามาประยุกต์ใช้ในการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมโปรเจกต์นี้ครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างทางกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมกับองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่นหรือว่าไจก้าวัตถุประสงค์ก็คือต้องการพัฒนาระบบ PRTR ให้เป็นต้นแบบที่มีความเหมาะสมกับประเทศไทยต้องเป็นฐานข้อมูลที่แสดงปริมาณมลพิษที่ปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อมรวมถึงข้อมูลปริมาณการเคลื่อนย้ายน้ำเสียหรือของเสียออกนอกสถานประกอบการเพื่อบำบัดและกำจัดอย่างถูกต้องกนอ.ก็นำร่องใช้ระบบ PRTR ในพื้นที่จังหวัดระยองชลบุรีสมุทรปราการโดยชุมชนก็จะรับทราบข้อมูลครับแล้วก็เรียนรู้เรื่องการจัดการด้านสารเคมีซึ่งจะสะท้อนถึงประสิทธิภาพในการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมการมีส่วนร่วมของประชาชนการส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามาร่วมกันจัดการสิ่งแวดล้อมและมีความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชุมชนกับภาคอุตสาหกรรม อย่างช่วงเริ่มต้นของโปรเจกต์นะครับจะใช้เวลา 15 เดือนด้วยกันก็คือตั้งแต่เดือนกันยายน 2562 ถึงพฤศจิกายน 2563 ในชุมชนเป้าหมายที่ผ่านมานะครับที่จังหวัดระยองเพราะว่ามีปัญหาด้านกลิ่นค่อนข้างสูงระยะเวลาในการเก็บตัวอย่างก็คือช่วงไตรมาสที่ 3 ปีที่ผ่านมาพื้นที่ในจังหวัดระยองที่มาบตาพุดนี้ก็มีข้อร้องเรียนเรื่องกลิ่นก็เลยเอาไปเก็บข้อมูลตัวอย่างมาพัฒนาในห้องแลบไปศึกษาแล้วก็จะเผยแพร่ผลการดำเนินงานข้อเสนอแนะต่างๆให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทราบต่อไปนี่ก็เป็นโปรเจกต์ที่ชื่อว่า PRTR ครับที่ภาคอุตสาหกรรมของเราร่วมกันพัฒนาขึ้นครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยเรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านต้องการติดตามคอนเทนต์แบบสดๆเข้าไปดูได้เลยครับที่ Facebook TNN Live หรือสามารถติดตามผ่านช่องทางอื่นๆได้ที่ลิงก์วิดีโอด้านล่างนี้เลยครับ